มา Warumonzaemon ครับเจล ลา ultimate ธาตุมืดอยู่แล้วแถมมี support ที่เปลี่ยน เอช พี เราให้กลายเป็นสิบแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีเราเป็นสองเท่าด้วย อู้ ได้ ultimate ตัวใหม่มาครับ <laughs> ถ้าได้แอนโนมอนอีกรอบนี่ผมจะเล่นใหม่จริงด้วยเนี่ย <laughs> โอเคครับ สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster นี่อยู่เกม Digimon Card Battle หรือเกมการ์ด Digimon นั่นเอง โอเคครับ เราจะผ่านที่แล้ว เราก็เพิ่งจะผ่านเมืองจังเกิลซิตี้มาได้ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองอิกรูซิตี้หรือเมืองธาตุน้ำนั่นเองที่มี Digimon พวกประเภทพลังป้องกันสูง เอช พี ดีเยี่ยม แล้วก็พวกพลังต่อต้านการโจมตีโอสามเหลี่ยม X ที่ ผมว่าน่าจะเป็นเมืองที่เล่นยากที่สุดที่เท่าที่ผมเคยเจอมาครับเอ่อแล้วก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นตั้งแต่ต้น part ครับก็ขอต้อนรับการมาของ Warumonzaemon ของ deck มืดของผมด้วยครับ อ่ามันเป็นไม่ใช่เรื่องง่ายครับที่จะได้ร่าง ultimate เป็นสายที่เราต้องการอะไรแบบนี้ครับ <laughs> โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้จัด deck เพิ่มอีกหลังจากที่ได้การ์ดมาจากเมืองจังเกิลซิตี้ที่ผ่านมาครับ ตอนนี้ deck ผมเป็น deck มืดล้วนแล้วนะ ไม่มีธาตุไฟอะไรเลยสักอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นอากูมอนที่บวกโอสามร้อยที่ผมเสียดายอยู่แต่ว่าผมต้องเลือกครับ หรือไม่ก็เมเทออมอนที่ <laughs> ที่เมืองที่แล้วได้มีบทบาทมากในการทำให้พลังโอของศัตรูเหลือศูนย์ แต่ผมต้องเลือกครับ ผมจะเลือกให้ deck เมื่อผมเลือกให้ deck ผมเป็นธาตุมืดล้วนแล้วก็ต้องให้มันเป็นมืดล้วนไปครับ ตอนนี้ก็เป็น deck มืดอย่างที่บอกไปครับ โอเค ตอนนี้เราก็มาเริ่มเข้าไปคุยก่อนเลยดีกว่า หาข้อมูลจากเมืองก่อนที่ Battle Cafe ครับ โอเคอ๋อมีสามตัวเลย คราวนี้ผมจะคุยกัน คุยไปไล่ไปเรื่อยๆครับ โคดี้ สวัสดี ฉันชื่อโคดี้ คุณนะ ฉันชื่อ Bankgarmo เอ่อ ฉันอยากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับข่าวล่ามาเร็วช่วงเนี้ย เกี่ยวกับอารีนานายช่วยบอกอะไรฉันหน่อยได้ไหมล่ะ เออ ไม่ใช่แค่เมืองนี้หรอกนะ แต่ว่ามันเป็นในทุกอารีนาในเมืองดิจิแลนด์เลยล่ะ เออ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่เท่าที่ผมได้ยินมา มีการ์ด tamer ที่เรียกตัวเองว่า Digimon Emperor หรือว่าราชาแห่ง Digimon ครับ อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ Digimon Emperor เท่นะชื่อ <laughs> เอ้ยหรือว่าจะเป็นเด็กที่วีดามอนเขาพูดถึงอ่ะ เออเขาต้องการทำอะไรกันแน่ เออดูจากสิ่งที่เขาทำแล้วน่าจะเป็น ต้องการที่จะยึดครองดิจิแลนด์ ยึดครองดิจิแลนด์เหรอโอ้โห มันฟังดูแย่มากเลยนะ ผมได้ยินมาว่าอารีนานี้ก็ตกไปอยู่ที่มือของเขาเรียบร้อยแล้ว คุณต้องระวังให้ดีนะ อ๋อแล้วก็ ขอให้คุณมาหาผมหลังจากที่คุณชนะในอารีนานะ ทำได้ไหม อ๋อแล้วก็มีอย่างหนึ่งที่ผมต้องการให้คุณรับไว้อย่าลืมล่ะ ไว้เจอกัน โอเคครับมันคล้ายๆกับเอ่อ มันชื่ออะไรวะเดวิดใช่ไหมครับในเมืองเฟรมซิตี้อ่ะเวลาชนะแล้วจะมาหามันที่นี่มันน่าจะให้การ์ดอะไรของเราอีกเหมือนกันครับก็รอดูครับว่ามันจะให้อะไรตอนที่เราชนะนะ มันเกิดอะไรขึ้นแปลกๆเกี่ยวกับไอ้ Digimon ตัวนี้ เออหรือว่ามันตกอยู่ใต้อำนาจเวทมนต์ของเด็กคนนั้นนะ ช่วยด้วยช่วยด้วย ฮะอะไรนะเออนายพูดว่าอะไรนะ เออ เออน่าไม่ได้ผลนะฉันก็คงต้องเข้าไปใน arena แหละ โอเคครับต่อไปก็ อะไรอะไรอะไร อันนี้ก็ยังไม่รู้นะมันชื่ออะไรเราเจอมันตอนตอนแรกตอนที่เมืองเฟรมซิตี้บอกถ้าผมจำไม่ผิดนะ เออนายนี่เอง นายชนะวีดรามอนได้ ตอนนี้เขาน่าจะกลับไปคนเดิมแล้ว เออใช่เขาเป็น Digimon ที่ดีนะแล้วเขาก็ให้ passcode ฉันมานะ เออนั่นดีสำหรับเธอเออรู้สึกว่าเธอเริ่มจะมี skill เพิ่มขึ้นแล้วนี่ บางทีเธออาจจะช่วยการูลูมอนได้ด้วย เออแล้วก็เธอหมายความว่าไงอ่ะแล้วเธอเป็นใครแน่ตกลง ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องฉันเรื่องที่เคยเธอจะเป็นเรื่องที่เธอต้องการตอนนี้ก็คือเธอจะต้องการมากประสบการณ์มากขึ้น เธอจะต้องเป็นการ์ดที่ card tamer ที่แข็งแกร่งกว่านี้แล้วก็รวบรวมการ์ดให้มากกว่านี้ เธอจะต้องสร้าง deck ที่ไร้เทียมทาน เออฉันก็ว่าจะทำอย่างนั้นสักวันนะนะเออแล้วเธอเป็นใคร เธอจะเป็น card tamer ที่แข็งแกร่งช่วยการูรุมอนด้วยนะเขาเป็น Digimon ที่ดี เอาเฮ้ย <laughs> battle นะพอแล้วดีกว่าลุยกันแล้วโอเคครับ <laughs> เราพยายามถามนะว่าเธอเป็นใครก็ไม่ยอมตอบทีครับเราก็คงต้องเป็นปริศนาต่อไป โอเคครับตอนนี้เราก็ได้รู้ตัวการของเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นในดิจิแลนด์นี้แล้วว่า เด็กที่เรียกตัวเองว่า Digimon Emperor มาควบคุมพวก Digimon ที่อยู่ใน arena ดังนั้นเราต้องเข้าไปดวลกับพวกนี้เรียงตัว โอเคครับมันเริ่มเลยดีกว่า Battle Arena โอเคครับ ศัตรูตัวแรก Frigimon deck น้ำอย่างที่ไม่ต้องสงสัย Attack หนึ่ง Defense สาม Devote Speed สองครับเน้น Defense อย่างที่ผมบอกไป เออตัวผู้ตัวเมียเนี่ยน่าจะเป็นตัวเมียนะ สวัสดีฉันชื่อ Frigimon deck ของฉันเต็มไปด้วยอาหารที่ดี นายจะต้องไปซื้ออาหารเที่ยงให้ฉันนะถ้าฉันชนะ เอ๊ะอาหารเที่ยงเหรอ Hearty Meal deck อาหารที่มีไอเขาเรียกอะไรภูมิค่าทางอาหารเยอะอะไรประมาณนี้ครับ เป็น deck ที่มีอาหารที่ดีมากเลย นายจะต้องมี attack ที่สูงที่จะจัดการ เอช พี ของเขาที่สูงมากอ๋อ ก็คงเป็น deck ที่มีการ์ดอาหารเน้น เอช พี ใช่ไหมครับอืม มาเริ่มกันเถอะโอเค นมนมนมเมื่อกี้ภาษาอะไรไม่รู้ เลดเด็กเออลืมเปลี่ยนเนี่ย <laughs> โอเคครับ ตาหน้าผมค่อยเปลี่ยนแล้วกัน โอเคผมจะเริ่มตีก่อน Frigimon vs Bankgarmo โอเคครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการสู้แบบไหนกัน โอ้โห ได้ speed ดิจิมอนตั้งแต่แรกครับ มาถึงก็รู้สึกว่าทางนู้นจะไม่ค่อยมีดวงเท่าไหร่ครับ โอเค cancel แล้วก็เปลี่ยนร่างเป็นกูรูลูมอนใน turn แรก ใช่ครับ ไม่ค่อยมีโอกาสได้ทำขนาดนี้มาก ทางนั้นยังเปลี่ยนร่างไม่ได้ครับ ผมก็ดูการ์ดก่อน แล้วมีชามามอนครับ ฝั่งตรงข้ามมีบวก เอช พี ตัวเองห้าร้อยบวก เอช พี ศัตรูสองร้อยกับบวก เอช พี สามร้อยโห มีแต่การ์ดบวก เอช พี ล้วนๆเลยครับ อืม มาดูกันว่า เอช พี ที่มันจะบวกได้มากสุดก็คือห้าร้อยพลัง เอช พี ของมันก็จะกลายเป็น หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ ถ้าผมใช้ชามามอน ก็จะยังฆ่ามันไม่ได้ในทีเดียว แต่ถ้ามันใช้การ์ดนี้เป็น หนึ่งพันยี่สิบ เอช พี ครึ่งหนึ่งของมันก็จะเหลือ อืม ผมยังฆ่ามันไม่ได้นะ ถึงจะใช้ชามามอน งั้นผมจะยังไม่ใช้ครับ เธอนี้ก็ปล่อยให้มันไปก่อน เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว นี่เกือบไป <laughs> โอเคครับ ผมใช้โอแล้วกัน ค่อยๆเล่นไปครับรอบนี้ ไม่ดิค่อยๆเล่นไม่ได้ เพราะว่ามันจะมีการบวก เอช พี มาก ถ้าเราค่อยๆเล่นแล้วก็มันจะเพิ่ม เอช พี ไปเรื่อยๆ แล้วก็พัฒนาจนถึงร่างสุดยอดครับ นี่คือแผนของพวกที่เน้น defense ครับ คือ defense ตัวเองให้เอาตัวรอดไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะมีโอกาสเปลี่ยนร่างขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นผมจะต้องจบเกมให้เร็ว เพื่อไม่ให้มันเป็นแผนไปตามนั้น ผมไม่ใช้ support แล้วกัน น่ะไม่ใช้เพิ่ม เอช พี ครับ มาดูว่ามันใช้อะไร X to ศูนย์ครับ ไม่มีปัญหาครับ โอเคครับ รอบนี้เป็นรอบอย่างเชิง สโนอากุมอนแบบผมลืมดูชื่อ <laughs> กูลูลูมอน Little Blizzard พลังสามเหลี่ยมแหว ท่าเป่าหิมะ <laughs> เก็บชอตบลัสเตอร์หรือท่ากดชักโครกวิ่ เดี๋ยวสองร้อยห้าสิบครับ เธอต่อไปมันน่าจะใช้การ์ดเพิ่มพลังชีวิต ไม่น่าจะปล่อยให้ผมฆ่าได้ง่ายหรอก มาดูว่าผมจะได้การ์ดอะไร โอเคครับ ผมจะ ให้โคคุอามอนเป็น ดี พี ไปกัน รอบนี้เหรอ ผมจะใช้ ชามามอนครับลดพลังมันครึ่งหนึ่งถึงแม้มันจะเพิ่มพลังผมว่าน่าจะฆ่ามันได้นะ ถึงมันจะสองใบนั้นไม่ว่าจะใช้ใบไหนผมว่าชามามอนน่าจะลดพลังมันจนตายได้อยู่ แต่เพิ่มสามร้อยก็จะกลายเป็นห้าร้อยห้าสิบ ผมจะใช้ชามามอนพลัง เอช พี จะเหลือครึ่งหนึ่งห้าร้อยห้าสิบครึ่งหนึ่งก็พลังโอผมฆ่าได้ครับดังนั้นก็จะจัดการเลย อย่าปล่อยให้มันได้เปลี่ยนร่างง่ายๆครับ โอเคมันใช้ X อีกแล้วครับ เรียบร้อยครับชนะได้แบบไม่มีปัญหาครับ อืมกูลูลูมอน สโนกุมอนเอ กดชักโครกอีกรอบไหลไปซะเร่ เอ็ม วี พี รอบนี้จะได้เป็นกูรูมอนก็ได้เนี่ย เฮ้ กูรูมอนเวท โอเคครับมาดูคิดว่าจะมีอะไรน่าตื่นเต้นไหม ตอนนี้เท่าที่เห็นยังเป็นสถานการณ์ที่ธรรมดาครับโอ้โหแล้วอะไรเนี่ย มันเล่นอีกแล้วครับมันลงท่าแชมเปี้ยนโดยที่ไม่ผ่าน rookie ครับทำให้พลังของมันลดลงไป ถึง เอช พี จะมีแค่สี่ร้อยแต่พลังอันแม่งไม่ถึงสองร้อยเลยครับ และการ์ดในมือทุกใบก็มีแต่เพิ่มพลัง เอช พี ทั้งนั้นครับอย่างเช่นการ์ดนี้ ถ้าเราทั้งคู่ใช้โจมตีต่างกันพลังจะเพิ่มห้าร้อย อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นธาตุน้ำบวก เอช พี สองร้อยมีการ์ดเพิ่ม เอช พี ครับ มันไม่ตาย ใน turn นี้ก็ turn หน้าครับ ผมใช้โอแล้วกันไม่มีอะไรขัดเลย เออ ผมจะเพิ่ม เอช พี ไปแล้วกันครับเพราะว่าเราฆ่ามันไม่ได้ก็ไม่มีอะไรต้องเร่งครับถึงแม้พลังจะลบร้อยแต่ก็บวก เอช พี ไปสองร้อย มันใช้การ์ดบวกสองร้อย บวกสองร้อยลบพลังเราร้อยหนึ่งบวก เอช พี เราสองร้อยครับแล้วเราค่อยฆ่ามัน turn หน้า ไม่น่ามีปัญหาครับ <laughs> รู้สึกรอบนี้ไปแบบเนิบๆกว่าที่คิดนะเนี่ย <laughs> โอเคมา โมจามอนใช่ไหมโมจามอนโอ้ไอซิเคิลไฟ วิว ว้า ไอ้อะท่าสวยกันครับเนี่ยแกะสลักรูปน้ำแข็งแล้วก็ปล่อยให้แทงเรา เราใช้ท่ากดชักโครกไปเรื่อยๆ ถ้าเป็นไปได้ผมจะลองเปลี่ยนเป็น เอ่อชื่ออะไรนะลืมแล้วอืม Warumonzaemon ครับการ์ด ultimate ที่เราได้มาใหม่อ่ะ ผมหาเลยดีกว่าเออ ผมจะได้ให้มันเป็น เอ็ม วี พี ไปด้วยเลยแย่ แอนโดมอนไม่เราจะหาวารุมอนไซเอมอนครับ โอ้โหนี่มาแล้ว แต่ว่ามันบวกสี่สิบครับตอนนี้เรามีแค่ยี่สิบใช้กูรูมอนบวกสิบยังเปลี่ยนร่างไม่ได้ครับรอ turn หน้าแล้วกัน ผมว่าก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ <laughs> มันเพิ่มพลังโอเคครับมันจะบวกห้าร้อยเป็นแปดร้อยยี่สิบ แปดร้อยยี่สิบผมใช้ โอ คูณสองแล้วกันค่ามันได้อยู่ครับ ไม่มีปัญหาครับ โอเคฆ่าได้อีกรอบเฮ้ยรอบนี้มันเนิบจริงเนี่ย <laughs> ไม่มีอะไรตื่นเต้นหรือหวือหวาเลยครับ มันไม่สามารถกดดันอะไรเราได้เลยเราเป็นฝ่ายกดดันมันฝ่ายเดียวเลยเนี่ย และยิ่งมันลงการ์ดแชมเปี้ยนมาแบบไม่ยอมเปลี่ยนเป็นอาก่อนอีก เออสู้ตายครับ สงสัยกุลูลูมอนจะได้เป็น เอ็ม วี พี อีกรอบครับ <laughs> ดูแล้วเนี่ย อาจจะเป็น เอ็ม วี พี ติดต่อกันสองตัวอีกรอบก็ได้ โอเคครับมันได้เปลี่ยนร่างเป็น Frigimon แล้วเปลี่ยนเป็นตัวมันเองด้วยก็ดีครับก็ดี ผมจะใช้ค่า O แบบไม่มีความหมายเอ้ยไม่ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว Frigimon มีเอฟเฟกต์ X ก็คือไฟโฟคูณสามครับ ซึ่งก็ไม่มีผลอะไรกับเราอยู่แล้ว ผมจะใช้การนี้แล้วกัน เพิ่ม เอช พี ไป อ๋อ มันใช้การ์ดโห เอช พี จะเพิ่มมาเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้ ผมบวกห้าร้อยบวกสองร้อยโอ้ เอช พี กลายเป็นพันหกเก้าสิบครับ แต่ก็ดีครับ ทนมือทนเท้า เดี๋ยว turn หน้าผมจะเปลี่ยนร่างเป็น ultimate จะได้โดนตีเยอะๆหน่อยอะไรอย่างงี้อ่า อะไรอะ X Snowball ปั๊บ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 แปะปา Snowball ใส่หน้าครับ <laughs> โอเค กดชักโครก อ้าว เหลือพันสองยี่สิบครับ เพอร์ turn หน้าผมไม่น่าจะฆ่ามันได้ในทีเดียวนะ ผมต้องค่อยๆฆ่าไป โอเค ผมจะเปลี่ยนเป็น Warumonzaemon มาดูกันซิว่า พลังโจมตีมากกว่าแอนโดมอนครับ โอเค ผมจะใช้ Heart Break Attack พลังโอ ดูดิว่ามันจะออกมาเป็นรูปแบบไหน อืม ผมมี Attack Chip บวกสามร้อยแอนโดมอนบวกสี่ร้อย แต่มันก็ได้มากสุดแค่พันหนึ่งยังข้ามไม่ได้ ผมใช้แค่ Attack Chip แล้วกัน อืม โอเคครับ เพิ่ม เอช พี อีกแล้ว เป็น Frigimon นี่เป็นคู่ต่อสู้ที่เล่นแล้วยืดครับ ยืดแบบไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นด้วยนะ แบบยืดไปเรื่อยๆ เพิ่ม เอช พี ไปเรื่อยๆ โดยที่ฝั่งนั้นก็ทำอะไรเราไม่ได้สักทีครับ โอเค Heart Break Attack Warumonzaemon ปิ้ว แปะครับ หัวใจม่วงสังหาร <laughs> ตั้งชื่อได้เหลือมาก อ๋อ อย่าดูถูกพลังแห่ง teddy bear นี่อ่ะยอยอยอดู footwork ดู footwork <laughs> ใช้ได้ใช้ได้เข้าได้เข้าได้ โอเคครับ บนมือมันนอกจากกาบูวันที่ไม่มี support อะไรแล้วก็ยังมี ถ้าเรากับคู่ต่อสู้ใช้ปุ่มเดียวกันพลังจะเพิ่มเป็นเจ็ดร้อยเพิ่มอีกเจ็ดร้อยครับ ซึ่งถ้ามันได้มันก็จะเป็นพันสี่ผมก็ฆ่าไม่ได้อยู่ดีอ่ะผมจะใช้โอไปเรื่อยๆแล้วกันจนกว่ามันจะตาย อ่ะ ไม่ตายครับไม่ตาย ผมโหถ้าผมรู้ว่ามันจะไม่ใช้การ์ดเพิ่มพลังนะ ผมจะใช้แอนโดมอนฆ่าไปแล้ว แต่ไม่เป็นไรครับ แต่ turn หน้ายังมี ว้าว้า footwork footwork ว้าว้า สามเหลี่ยม Icy Blade ลมหายใจน้ำแข็ง เออ แข็ง เฮ้ออะไรเรา Heartbreak Attack แปะครับ หัวใจแปะเต็มหน้าเหลือยี่สิบครับ อืม เธอนี้ผมจะได้จบพอดี <laughs> ได้การ partner ด้วยครับ partner เป็น ดี พี ผมลองให้สามเหลี่ยมมั่งครับผู้ชมจะได้เห็นพลังโจมตีของไอ้ตัวนี้ได้หลายๆปุ่ม เพราะว่าอาจจะไม่บ่อยที่จะได้เรียกตัวนี้ออกมาครับเพราะร่าง ultimate เป็นอะไรที่เรียกยาก แน่ใช้เพิ่ม สมมุติว่ามันใช้สามเหลี่ยมพลังใช้สามเหลี่ยมเหมือนกับเราผมใช้สามเหลี่ยมนะการนี้ถ้าใช้ปุ่มเหมือนกันจะบวกเจ็ดร้อยถ้ามันใช้สามเหลี่ยมก็จะบวกอีกเจ็ดร้อยเป็นเจ็ดร้อยยี่สิบ ผมจะใช้แอนโดมอนแล้วกันลด เอช พี ครึ่งหนึ่งแต่บวกพลังโจมตีสี่ร้อยถ้ากับว่าพลังสามเหลี่ยมผมจะกลายเป็นแปดร้อยค่าได้ครับ แหมมันก็ไม่ปลดสามเหลี่ยมเลยนะ โอเคครับจบไป Warumonzaemon versus Frigimon หรือตัวคนเล่นการ์ดเอง แบครอสมูทฟี่ แต่ดูธรรมดาไหม <laughs> โอเคครับ มีเง <laughs> ไม่หาตอนที่มันหยุดกึกตรงหน้าเนี่ยครับ โอเคสามต่อศูนย์ win Bankgarmo รอบนี้ เอ็ม วี พี เอาใครอ่ะกุ๊กเอ่อ Warumonzaemon แล้วกันครับผมไม่ค่อยอยากจะให้ซ้ำบ่อยกันเท่าไหร่อ่ะรอบนี้เป็น Warumonzaemon ครับ หลายคนบอกอ้าวทำไมไม่ใช่กุรุรุมอนอ่ะอ้าวก็ เอ็ม วี พี ผมมาแล้วแต่ผมเปล่าวะครับ <laughs> ผมจะให้ Warumonzaemon ครับเพราะผมอยากจะแปะไว้ที่ thumbnail ด้วย <laughs> โอเคครับได้ค่าประสบการณ์บวกห้าไม่แพ้เลยบวกสาม ยังไม่อัพนะครับการ์ดที่ได้ มันก็ไม่เคยได้การ์ดมืดจริงๆนะสังเกตกันไหมครับผมว่าผมบ่นมาบ่อยเลยนะ <laughs> แทบไม่ได้เลยอ่ะจริงๆโอเค เอาไม่ฉันแพ้ นายนี่มันเป็นอะไรที่เก่งมากเลยอ่ะมาม่าจาม่าแปลว่าอะไรวะ นี่มันไม่ยุติธรรมเลยฉันหิวอ่ะก็ไปหาอะไรกินดิเว้ย
แม่น่าเสียดายนะครับ หมดเวลาซะก่อนขออภัยด้วยครับ <laughs> โอเค หากใครมีข้อสงสัยใดๆแล้วแล้วก็อย่าลืมทิ้งไว้ที่กล่องคอมเมนต์ด้านล่างครับผม แล้วก็เช่นเคย อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ Subscribe ไว้อีกรอบ รักษาสุขภาพวัดไม่ดีนะครับ เออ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 